สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้มาดูกันนะครับ วิธีการใส่แผนที่นะ ในกรณีที่เราต้องการใส่แผนที่นะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาติดต่อที่เราเลยก็ได้นะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือว่า เอ่อให้เข้าไปดูเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางท่านบอกว่า ไม่อยากจะให้ลูกค้าเข้าไปดู อยากให้เรานัดเราเข้าไปดู แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการใส่เนาะอ่ะมาดูกัน อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันที่ต้องการใส่ขึ้นมาก่อนนะ สมมติว่าผมต้องการใส่แผนที่ไปที่นี่นะครับอ่าแบบนี้ คลิกเข้าไปนะครับเราก็จะเจอรายละเอียดนะครับ ซึ่งตรงนี้มีแผนที่อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการใส่หรือว่าต้องการเปลี่ยนแล้วก็ต้องการลบเพิ่มเติมนะ ก็ทำได้นะครับ ไปที่ edit property แบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ ใช้งานไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทำได้นะ ต่อไปนะครับ เราก็ไปเปิดใน Google Map นะครับ Map Map แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปบอกเลยพัทยานะครับ <laughs> พัทยานะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่าสมมุติว่า สมมุติว่าผม ไปโรงแรมไหนดีล่ะ สมมุติว่าต้องการให้ลูกค้า เออเมืองพัทยาตรงนี้ก็สวยดีนะครับอ่ะสมมุติว่าต้องการให้ลูกค้า <laughs> ต้องการให้ลูกค้ามาตรงนี้นะครับ สมมุติว่าโรงแรมเราอยู่ตรงนี้นะ เราจำโรงแรมของเราได้อยู่แล้วนะ ต้องการให้โรงแรมมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกขวาไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดว่าที่นี่มีอะไร หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ what this นะครับ ก็กดไปแบบนี้นะครับ เขาจะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดคลิกไปแบบนี้ หนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ ให้เราไปเลือกที่แชร์ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือส่งลิงก์กับฝังแผนที่นะครับ ให้เราเลือกเป็นฝังแผนที่นะครับ แบบนี้ แล้วสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าเป็นแผนที่ขนาดกลางขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ซีเรียส เพราะว่าลูกค้าสามารถกดและนำทางได้เหมือนกันเนาะ อย่างในกรณีนี้ผมเลือกเป็นปานกลางนะ ได้แบบนี้เราก็กดคัดลอก เอช ที เอ็ม แอล ไปนะครับ แบบนี้ตึง อ่ะเขาบอกคัดลอกแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะก็มาที่ในส่วนของตัวหน้าที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ซึ่งของเดิมนะครับ ผมไม่ขอลบนะ เพราะว่ามันเป็นแผนที่ที่ใช้งานอยู่นะ เช่นเราพิมพ์ข้อความไปแบบนี้นะครับ เราก็กด enter มานะครับหนึ่งที่นะ แล้วก็กด slash นะครับ แบบนี้ เขาจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็นอะไรนะ ให้เราเลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ custom เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นเราก็เอาโค้ดมาแปะไปนะครับ ว่างนะครับ แล้วเราก็กด preview ไปนะครับ แบบนี้ ก็จะเห็นว่ามีแผนที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะนะ ผมก็ผมกดอัปเดตไปนะครับ แล้วเราไปดูที่หน้าตาเว็บของเรากันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้มันจะมีแผนที่อยู่สองอันนะครับ ก็คืออันบนที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันล่างนะครับ ที่ทำไว้อยู่แล้วนะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับ ทั้งนี้เนี่ยกดเส้นทางแบบนี้ จากดูจากในมือถือดูจากในไหน สามารถกดนำทางได้เหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ กดเส้นทางได้เลยนะ ก็นำทางได้นะ อ้าว แล้วถ้าไม่เอาล่ะ ทำยังไงนะครับ ก็ไป edit property อีกครั้งหนึ่งเนาะ จะใส่รูปใส่วิดีโอพวกนี้ทำได้เลยนะครับเช่นแบบว่าบางที่เนี่ยเขามีวิดีโอไปแบบรีวิวในห้องให้ดูเลยนะ ว่าโอ้ห้องมันใหญ่ขนาดนั้นขนาดนี้นะครับอ่ะถ้าสมมุติว่านี้เราไม่เอานะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ไปคลิกที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ remove custom เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แบบนี้เขาก็จะลบไปแหละอ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถใส่แผนที่ได้นะครับ ลูกค้าก็หาง่ายนะครับ แต่ว่าสำคัญสุดคือเบอร์โทร ชื่อที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใส่ไปให้ครบเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทำดูนะ ก็ขอบคุณสำหรับติดตามนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถดูคอร์สได้ที่ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ เว็บนี้นะ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็คอร์สนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ